จับมือที อุ๊ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณรุจด้วยค่ะ
เชิญเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะ
แหมเพลงสุดท้ายแล้วฟังเพลินมากเล่ยฝากผลงานหน่อยสิคะ
ใช ค่ะ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยกำลังมีอัลบั้ม นะครับอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มที่ 2นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับล่าสุด เลื่อนอีกแล้วนะ
ซื้อหรือยังคะ
ยังไม่ออกเลย
เอายังไม่ออก
นะครับเลื่อนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีกำหนดนะครับแต่ว่าซิงเกิลใหม่น่าจะเดือนพฤศจิกายนน่าจะได้ฟังกันแน่ๆ
ค่ะ
โอ้โห
นะครับผม
ติดตามชมผลงานคุณรุจได้นะคะ
ครับแล้วก็อีก2เพลงนะครับที่วันนี้ร้องไปนะครับเพลงแรกพยางค์เดียวนะครับอีกเพลงหนึ่งเพลงที่3นะครับก็คือเพลงปล่อยรักนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ปล่อยรัก ได้ค่ะถ้ายังไงแล้วนะคะก็ขอขอบคุณคุณรุจมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ได้ ค่ะขอบคุณคุณรุตมากค่ะ
ขอบคุณคุณรุจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
นะคะโอ้โหค่ะและนะคะวันนี้ค่ะคุณรุจเดอะสตาร์ของเรานะคะก็ได้มาสร้างความประทับใจที่ LG Mobile ไปแล้วค่ะแต่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะเวลาเดิมค่ะกับคุณโตศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่โตศักดิ์สิทธิ์มานะคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่บ่าย 2ไงแล้วมาเจอกันได้นะคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้
คุณโต ต้องหน้าใสแน่ๆเลยนะคะแล้วก็จะมาแสดงนะคะกิจกรรมบนเวทีนี้เช่นเดียวกันนะคะดิฉันคาดว่าค่ะทุกท่านนะคะต้องมารับชมกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะแต่ตอนนี้ค่ะหมดเวลาของกิจกรรมของเรานะคะที่บูธ LG Mobile ลงแล้วเลยค่ะ
ค่ะยังไงแล้วทิ้งท้ายค่ะขอฝากกิจกรรมของ LG Mobile วันนี้นะคะหยิบ Netflix ไปดูได้มือถือทุกรุ่นของ LG Mobile นะคะเรามีของพรีเมียมให้แล้ววันนี้เรามี double ด้วย
ค่ะเป็นนะคะในส่วนของ Double นะคะพรีเมียมนั่นเองนะคะกับ Double Bonus ค่ะซึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของนะคะ Memory Card นะคะแล้วก็สายคล้องโทรศัพท์นะคะกับบัตรชมภาพยนตร์ LG ด้วยนะคะรอบนี้ค่ะเราทั้งสองคนนะคะหมดหน้าที่ลงแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังไงแล้วก็นอกจากได้ของพรีเมียมแล้วยังได้ลุ้น lucky draw หนึ่งต่อแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับแคมเปญใหม่ล่าสุดกับ Cutie King แคมเปญทางด้านโน้นนะคะแต่ว่าตอนนี้พบกับเราสองคนแล้วพบกันใหม่รอบหน้านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเรา
ที่เวลาประมาณ นะคะรอบต่อไปที่เวลาประมาณนะคะบ่าย
17 นาฬิกานะคะ
ใช่แล้วค่ะแต่รอบนี้ลาไป